สวัสดีครับ วันนี้ผมดรศุภณัฐ ไพโรหกุลนะครับ ก็จะมาแนะนำหนังสือใหม่ เพราะว่า เรามีหนังสือใหม่ออกมาเล่มหนึ่งนะครับ ก็คือเล่มนี้นะครับ เล่มนี้คือหนังสือนี้ผมชื่อว่า Essential Biology Plus นะครับ ก็คือมันเป็นเล่มปรับปรุงของหนังสือปูเดิมนะครับ ก็คือมันผ่านมา แปด ปีแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะปรับปรุงหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมานะครับ ข้างในเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเนื้อหาเราปรับก็เป็นภาพขาวดำนะครับ แต่ว่าก็คือยังคงเป็นทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ว่า เนื้อหาปรับปรุงใหม่ทั้งหมดก็คือเราปรับปรุงให้มันสอดคล้องกับหนังสือปลาหมึกเดิมนะครับ ก็คือเล่มนี้ ก็คือถ้ามีคนถามผมว่าสองเล่มนี้ต่างกันยังไง ก็คือตัวเล่มนี้เนี่ยจะเป็นเล่มเนื้อหาละเอียด นะครับ ก็คือมีเนื้อหาครบถ้วนแบบละเอียดเลย แต่ว่าถ้าเด็กๆไม่มีเวลาหรือรู้สึกว่าจะสอบแล้วเนี่ยไม่ทันแล้วก็คือเล่ม Essential ก็จะเป็นเล่มที่ตอบโจทย์นะครับ ก็คือเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่เอาไว้ใช้สรุปทุกอย่างนะครับ เนื้อหาเรียงตามปลาหมึก แล้วก็การนำเสนอก็จะเป็นเหมือนเหมือนสไตล์เล่มปูเดิม ก็คือจะเป็นตารางเป็นไดอะแกรม แล้วก็เป็นรูปภาพเยอะๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามีคนถามว่าเราจะใช้หนังสือแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ก็แนะนำอย่างนี้ละกันว่าถ้าน้องๆจะใช้เพื่อเรียนสอบ ในโรงเรียนหรือว่าสอบประจำภาคอย่างเงี้ยครับ ก็คือแนะนำว่าให้น้องอ่านปลาหมึกก่อน เพราะปลาหมึกจะเป็นเล่มที่มีเนื้อหาละเอียดแล้วก็ครบถ้วนที่สุดนะครับ พอพอน้องอ่านจบเล่มปลาหมึกเสร็จปุ๊บเราก็ไปอ่านเล่มเล่มปลากระเบน อันนี้เป็นปลากระเบนเนาะ ก็คือเราไปอ่านเล่มปลากระเบนต่อเพื่อทวน สรุปรวบยอดของบทนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปทำเล่มแมงกะพรุนอีกทีหนึ่งนะครับ เล่มแมงกะพรุนนี้ก็จะเป็นเล่มโจทย์ ก็คือจะแยกบทตาม ปลาหมึกแล้วก็ปลากระเบน เพราะฉะนั้นคือแนะนำว่ามันเป็นซีรีส์เดียวกันเลยก็คือปลาหมึกปลากระเบนแล้วก็แมงกะพรุนนะครับ แล้วก็ถ้าสำหรับน้องๆที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยสอบแข่งขันหรือสอบสอวนเนี่ยผมแนะนำว่าก็คือ ใช้ระบบเดียวกันก็คือปลาหมึกปลากระเบนแมงกะพรุนแต่ว่าก่อนสอบหรือใกล้ๆสอบอะครับก็คือแนะนำให้ใช้เล่มนี้อีกทีหนึ่งเล่มนี้เนี่ยจะต่างจากเล่มอื่นเพราะว่าเล่มนี้จะคละบทจะเป็นเป็นโจทย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะคละบทเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับให้เด็กๆลองทดสอบเสมือนจริงลองจับเวลาทำข้อสอบดูคะแนนแล้วดูว่าบทไหนเรามีปัญหาแล้วก็กลับมาอ่านทวนเพิ่มเติมได้นะครับก็ทั้งหมดก็คือประมาณนี้ซีรีส์หนังสือผมยังไงก็ผมฝากหนังสือเล่มใหม่ของผมด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ